แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้กลอุบายส่ง SMS หลอกว่าคำนวณค่า FT เกินจะคืนเงินให้แม่ค้าบุรีรัมย์หลงเชื่อกดลิงก์ถูกดูดเงินในบัญชีครึ่งแสนแม่ค้าร้านชำอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นำหลักฐานโร่แจ้งตำรวจหลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้กลอุบายส่ง SMS หลอกว่าคำนวณค่า FT เกินจะคืนเงินให้นึกว่ารัฐจะช่วยค่าไฟแพงหลงเชื่อกดลิงก์ถูกดูดเงินในบัญชีครึ่งแสนฝากเป็นอุทาหรณ์พ่อค้าแม่ค้าประชาชนอย่าหลงเชื่อเพราะมิจฉาชีพมาหลายรูปแบบวันที่ 18 กรกฎาคม 66 นางสาวจินตนาอายุ 53 ปีชาวตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์แม่ขายของชำได้นำหลักฐานข้อความที่ได้รับทางโทรศัพท์เข้าแจ้งความที่สภ.ละหานทรายว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่งข้อความเข้ามาในมือถือว่ากฟน.การไฟฟ้าเนื่องด้วยเจ้าหน้าที่คำนวณค่า FT ไฟฟ้าผิดทำให้เก็บค่า FT ไฟฟ้ามาเกินติดต่อเจ้าหน้าที่เมอากอม-th.cc จึงเข้าใจรัฐบาลจะช่วยเหลือช่วงค่าไฟแพงพอหลงเชื่อกดเข้าไปตามข้อลิงก์ที่ส่งมาในมือถือกลับถูกมิจฉาชีพดูดเอาเงินในบัญชีกว่า 50,000 บาทหายเกลี้ยงโดยใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีโดยนางสาวจิตนาผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 66 ได้รับ SMS เข้ามาในมือถือข้อความว่ากฟน.การไฟฟ้าเนื่องด้วยเจ้าหน้าที่คำนวณค่า FT ไฟฟ้าผิดทำให้เก็บค่า FT ไฟฟ้ามาเกินติดต่อเจ้าหน้าที่เมอากอม-th.cc แต่ต้องให้กดลิงก์เข้าไปเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ต่อมาวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ก็มีข้อความเข้ามาอีกตนจึงคิดว่าน่าจะเป็นการไฟฟ้าส่งข้อความมาเพื่อจะคืนเงินให้จริงๆเนื่องจากที่บ้านใช้ไฟฟ้าเยอะแต่ละเดือนจะจ่ายค่าไฟประมาณ 5-6 พันบาทประกอบกับที่ผ่านมาก็เคยได้ยินว่ารัฐบาลจะช่วยค่าไฟฟ้าให้ประชาชนจึงหลงเชื่อกดเข้าไปตามลิงก์จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้ามาในไลน์โดยเริ่มคุยกันว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเรื่องมิเตอร์ให้ก็เริ่มเอะใจว่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จึงรีบถอดปลั๊กอินเทอร์เน็ตออกแต่ก็ไม่ทันพอเช็คดูในมือถืออีกรอบพบว่าถูกดูดเงินออกไป2รอบจนเกลี้ยงบัญชีรวมเป็นเงิน 53,000 บาทซึ่งเป็นเงินที่เก็บสะสมจากการขายของชำจึงนำหลักฐานมาแจ้งความเพื่อให้ตำรวจติดตามดำเนินคดีกับมิจฉาชีพดังกล่าวและหากเป็นไปได้ก็อยากได้เงินคืนพร้อมกันนี้ผู้เสียหายยังได้ฝากเคสกรณีของตนเองเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไปด้วยว่าอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมีมาในทุกรูปแบบเพราะขนาดตนเองติดต่อข่าวและระมัดระวังตัวแล้วแต่ก็ยังโดนหลอกสูญเงิน